สติของคุณค่อยๆเลือนลางเซียวอวีชาตินี้ข้าคงอยู่เป็นเพื่อนเจ้าไม่ได้แล้วเสียงปืนดังสนั่นทั้งเคอและคนอื่นๆที่ตามหลังคุณมาต่างร้อนใจเหมือนไฟลนพวกเขาไม่มีความเร็วเท่าคุณไม่นานก็มองไม่เห็นแม้แต่เงาของคุณแล้วทู่หลางวิ่งไปพลางพลางพูดถึงสถานการณ์ในสนามรบกับทุกคนหัวหน้าองค์กรแบ็คแฮนด์อยู่ในที่เกิดเหตุนอกจากนั้นยังมีศัตรูอีกสิบกว่าคนเซียวหลงอวีเพื่อจะให้ข้าหนีไปขอความช่วยเหลือเลือกที่จะต้านทานพวกเขาเพียงลำพังทุกคนพูดจบสีหน้าของทู่หลางก็พลันมืดมนลงเล็กน้อยเขาเป็นถึงทหารหน่วยรบพิเศษรุ่นเก่าของหน่วยเอสตอนนี้กลับต้องอาศัยความช่วยเหลือและการถ่วงเวลาของทหารหน่วยรบพิเศษใหม่เขารู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอเกินไปทั้งเคอและคนอื่นๆได้ฟังก็ยิ่งหน้าเปลี่ยนสีหน่วยรบพิเศษอูหลงฝึกซ้อมร่วมกับพวกเขามาโดยตลอดพวกเขารู้ดีกว่าคนอื่นๆว่าเซียวหลงฝีมือของอวีเป็นอย่างไรจวงหยงสีหน้าเคร่งขรึมเซียวหลงอวีคนนั้นอาจจะรอดน้อยมากโหจือขมวดคิ้วแน่นเร่งความเร็วสุดชีวิตในเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราก็รีบหน่อยทุกคนได้ฟังก็พยายามเร่งความเร็วให้ถึงขีดสุดสิบนาทีต่อมาทู่หลางนำทุกคนมาถึงตำแหน่งที่คุณอยู่โหจือเพิ่งมาถึงก็พบว่าคุณคุกเข่าอยู่บนพื้นไม่ไหวติงข้างหลังคือเซียวหลงหนีที่นอนนิ่งไม่ไหวติงเช่นกันข้างหน้าคือศัตรูหลายคนที่ถือปืนเล็งมาที่เขาคนอื่นๆก็เห็นภาพนี้เช่นกันรูม่านตาหดเล็กลงทันทีในใจตื่นตระหนกอย่างมากสมาชิกองค์กรแบ็คแฮนด์โกรธจัดในเมื่อแกมาช่วยนางนั่นงั้นพวกมันก็จะจัดการนางนั่นก่อนในวินาทีสุดท้ายที่คุณหลับตาเห็นการเปลี่ยนแปลงของปากกระบอกปืนขององค์กรแบ็คแฮนด์ในวินาทีสุดท้ายก่อนที่จะหมดสติคุณใช้แรงเฮือกสุดท้ายพุ่งเข้าไปหาเซียวหลงอวีปังปังปังเสียงปืนดังสนั่นเซียวหลงอวีรู้สึกเพียงว่ารอบข้างมีเสียงอึกทึกครึกโครมเขาที่หมดสติไปแล้วด้วยพลังใจของตนเองก็ฟื้นขึ้นมาพยายามลืมตาขึ้นเซียวหลงอวีเห็นเพียงคุณปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเขาเย่กระสุนปืนยิงเข้าที่ไหล่ของคุณเลือดที่กระเด็นออกมาเปรอะเปื้อนใบหน้าของเซียวหลงอวีรูม่านตาที่มืดมัวของเขาหดเล็กลงทันทีเขาพยายามจะยื่นมือออกไปกอดแต่เขารู้สึกว่าร่างกายไม่เป็นของตัวเองเซียวหลงอวีเจ็บปวดในใจแต่สติกลับค่อยๆเลือนลางลงอีกครั้งเพราะการดิ้นรนผู้กองทังเคอร์และคนอื่นๆตาแดงก่ำพุ่งเข้าใส่องค์กรแบ็คแฮนด์ท่าทางที่เอาเป็นเอาตายของพวกเขาทำให้องค์กรแบ็คแฮนด์ใจหายว่าทหารหน่วยรบพิเศษหลงกัวมาถึงแล้วตอนนี้พวกเราจะทำยังไงดีหัวหน้าตายไปแล้วพวกเราถอยหนีไปก็ไม่มีความหมายสู้กับพวกมันให้ตายไปข้างหนึ่งหัวหน้าตายไปแล้วพวกเราบุกเข้าไปก็เท่ากับไปตายเปล่าไม่ใช่หรือหลังจากถังเคอร์และคนอื่นๆมาถึงองค์กรแบ็คแฮนด์กลับเพราะการตายของเฮยโซเกิดความแตกแยกขึ้นทันทีคนส่วนหนึ่งของพวกเขายิงปืนใส่ถังเคอร์และคนอื่นๆอย่างบ้าคลั่งส่วนบางคนก็หันหลังวิ่งหนีไปเลยเดิมทีจำนวนคนของพวกเขากำลังรบโดยรวมก็ไม่เท่าเทียมกับถังเคอร์และคนอื่นๆอยู่แล้วในสถานการณ์ที่มีคนหนีเอาตัวรอดยิ่งอ่อนแอจนต้านทานไม่ได้เพียงสิบกว่าวินาทีสั้นๆภายใต้การโจมตีพร้อมกันของพวกเขาคนขององค์กรแบ็คแฮนด์ก็ถูกกำจัดอย่างรวดเร็วถังเคอร์และคนอื่นๆรีบมาอยู่ข้างๆคุณเริ่มตรวจดูร่างกายของคุณถังเคอร์ค่อยๆลองแตะจมูกคุณอย่างระมัดระวัง สายตาของทุกคนจ้องมองมือของเขาอย่างตึงเครียดเขาขมวดคิ้วอยู่ตลอดเวลาสีหน้าแบบนี้ทำให้ใจของทุกคนหนักอึ้งยังมีลมหายใจอยู่เมื่อได้ยินดังนั้นทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกทันทีสถานการณ์ของคุณทำให้พวกเขาเครียดมากเกินไปร่างกายของคุณอ่อนเพลียเกินขีดจำกัดแล้วร่างกายแทบจะไม่กระเพื่อมเลยลมหายใจก็แผ่วเบามากอีกด้านหนึ่งทหารที่ตรวจเซียวหลงอวีก็เอ่ยปากว่าเซียวหลงอวียังมีลมหายใจอยู่ทุกคนรีบพาคุณกับเซียวหลงอวีวิ่งไปยังจุดถอนกำลังอย่างรวดเร็วหลังจากส่งคนทั้งสองไปยังจุดถอนกำลังแล้วเฮลิคอปเตอร์ที่เตรียมไว้แล้วก็พาทุกคนกลับฐานทัพในฐานทัพหน่วยรบพิเศษจวงหยงและคนอื่นๆตามหน่วยพยาบาลเข็นพวกคุณไปยังห้องฉุกเฉินลีจงและคนอื่นๆเห็นภาพนี้ก็ตกใจมากพวกเขาไม่รู้เลยว่าคุณจะบาดเจ็บหนักขนาดนี้ระหว่างทางไปห้องฉุกเฉินหน่วยพยาบาลคอยรายงานข้อมูลต่างๆไม่หยุดสัญญาณชีพอ่อนแอความสามารถในการหายใจอ่อนแอมากออกซิเจนไม่เพียงพอเลี้ยงทั่วร่างกายถึงแม้จะไม่รู้เรื่องการแพทย์ที่หนักหนาสาหัสก็รู้ดีว่าสภาพของคุณในตอนนี้ย่ำแย่มากสุดท้ายทุกคนก็ถูกกันไว้หน้าห้องฉุกเฉินผ่านไปนานพอสมควรไฟห้องฉุกเฉินดับลงบุคลากรทางการแพทย์เดินออกมาจากข้างในขอถามหน่อยครับว่าพวกเขาสองคนเป็นอย่างไรบ้างหน่วยพยาบาลสวมหน้ากากอนามัยทำให้คนมองไม่เห็นสีหน้าของเขาแต่แววตาที่ซับซ้อนนั้นทำให้ซุนห้าวกับหลิวรู้เย็นใจหายว่าอาการของเซียวหลงอวีดีขึ้นมากถึงแม้ร่างกายจะบาดเจ็บและกระดูกหักหลายแห่งแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรสามารถฟื้นตัวได้อย่างสมบูรณ์แต่ร่างกายของอาจารย์เย่กลับไม่ดีเท่านี้จากการตรวจของเราร่างกายของเขาทรุดโทรมเกินขีดจำกัดแล้วระบบต่างๆในร่างกายต่ำถึงขีดสุดไม่เพียงแค่นั้นปอดของเขายังได้รับผลกระทบจากก๊าซพิษชีวภาพเสียหายและเสื่อมสภาพอย่างรุนแรงพูดจบประโยคนี้หน่วยพยาบาลก็ส่ายหน้าอีกครั้งเขาก็เพิ่งเคยเห็นร่างกายที่ทรุดโทรมขนาดนี้เป็นครั้งแรกยิ่งทำให้เขาประหลาดใจก็คือร่างกายที่ถูกใช้งานจนหมดสิ้นแล้วกลับยังคงมีชีวิตอยู่ได้แล้วอาจารย์เย่จะฟื้นตัวได้ไหมครับร่างกายของเขาตอนนี้ย่ำแย่มากชีวิตของเขาต้องประคองไว้ถึงจะอยู่รอดจะฟื้นขึ้นมาได้หรือไม่ก็ยังไม่แน่ซุนห้าวกับหลิวรู้เยียนราวกับถูกฟ้าผ่ารูม่านตาของทั้งสองคนราวกับสูญเสียการโฟกัสสายตาไม่สามารถรวมศูนย์ได้พวกเขาสองคนไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะบาดเจ็บหนักขนาดนี้แม้แต่จะฟื้นขึ้นมาก็ยังไม่สามารถรับประกันได้อีกด้านหนึ่งคงจะวินกับเซียวจ้านกัวรายงานสถานการณ์รบครั้งนี้สีหน้าของเซียวจ้านกัวเย็นชาอย่างยิ่งแววตาดูเหมือนจะเรียบเฉยแต่กำปั้นที่กำแน่นของเขาบอกทุกคนว่าเขาไม่ได้สงบฮาดพวกมันได้ยินได้อย่างไรลูกสาวของเขาลูกเขยของเขาทั้งหมดหมดสติเพราะภารกิจครั้งนี้พลังอำนาจของเซียวจ้านกัวในตอนนี้ราวกับน้ำแข็งกดดันบรรยากาศรอบข้างให้ต่ำลงอย่างมากองค์กรแบล็คแฮนด์เป็นอย่างไรบ้างคงจะวินก้มหน้าตอบว่าอาวุธชีวภาพทั้งหมดล่ะพวกเรานำตัวอย่างกลับมาวิจัยส่วนหนึ่งที่เหลือทำลายทิ้งทั้งหมดเซียวจ้านกัวพยักหน้าเล็กน้อยในขณะนั้นเองก็มีคนมารายงานสถานการณ์ของพวกคุณสถานการณ์ของคุณทำให้คนทั้งสองที่อยู่ในเหตุการณ์เงียบไปนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขา รู้ว่าคุณบาดเจ็บหนักขนาดนี้ที่ผ่านมาคุณมักจะประสบความสำเร็จเสมอสถานการณ์ที่ผ่านฉลุยตลอดแต่ครั้งนี้กลับเลวร้ายขนาดนี้เซียวจ้านกัวเสียงทุ้มต่ำ รักษาให้ข้าใช้ยาที่ดีที่สุดรักษาข้าไม่สนว่าพวกเจ้าจะใช้วิธีไหนต้องรักษาเขาให้หายให้ได้เขาคือวีรบุรุษของชาติเซียวจ้านกัวมองดูรูปถ่ายในมือของตนเองบนนั้นคือรูปคู่ของคุณกับเซียวหลงอวีอย่างชัดเจนทั้งสองคนนี้คือความภาคภูมิใจของเขาแต่เขากลับไม่รู้สึกดีใจเลยแม้แต่น้อยเซียวจ้านกัวถอนหายใจเมื่อนึกถึงอาการบาดเจ็บของคุณทั้งสองคนในใจของเขาก็เต็มไปด้วยความกังวลอย่างหนักสองวันต่อมานี่ข้าอยู่ที่ไหนเพดานสีขาวสะท้อนเข้าสู่ดวงตาของเซียวหลงอวีเขาได้ยินเสียงคนข้างๆคุยอะไรกันบางอย่างผ่านมานานขนาดนี้แล้วทำไมทั้งสองคนยังไม่ฟื้นอีกนะหมอไม่ได้บอกเหรอว่าอาการของพวกเขาค่อนข้างหนักแค่บอกว่าร่างกายของอาจารย์เย่หนักมากเซียวหลงอวีจะฟื้นตัวได้ไหมทำไมเซียวหลงอวีถึงยังไม่เขียนพินัยกรรมนานขนาดนี้เซียวหลงอวีควบคุมตัวเองไม่อยู่แล้วพวกเจ้าพูดว่าเย่ฟานเป็นอะไรไปซุนห้าวกับหลิวรูเยียนที่อยู่ข้างๆกำลังคุยกันอยู่ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงของเซียวหลงอวีเมื่อพบว่าเซียวหลงอวีฟื้นแล้วทั้งสองคนก็ซุนห้าวรีบวิ่งออกไปตามหมอทันทีส่วนหลิวรูเยียนมาอยู่ข้างๆเซียวหลงอวีเซียวหลงอวีจ้องมองหลิวรูเยียนเขม็งพวกเจ้าพูดว่าเย่ฟานเป็นอะไรไปแววตาประหลาดใจของหลิวรูเยียนเปลี่ยนเป็นซับซ้อนเขาไม่ได้ตอบคำถามของเซียวหลงอวีรอให้หมอตรวจคุณก่อนแล้วค่อยพูดไม่นานนักหน่วยพยาบาลก็เดินตามซุนห้าวเข้ามาในห้องผู้ป่วยหน่วยพยาบาลตรวจร่างกายเซียวหลงอวีอย่างละเอียดรอบหนึ่งร่างกายฟื้นตัวได้ดีมากแต่จำไว้ว่าอย่าเคลื่อนไหวร่างกายอย่างรุนแรงโดยเฉพาะมือข้างนี้กับขาข้างนี้หลังจากหน่วยพยาบาลออกไปทั้งสองคนก็มองเซียวหลงอวีด้วยความดีใจซุนห้าวเอ่ยปากว่าดีจริงๆเซียวหลงอวีในที่สุดคุณก็ฟื้นแล้วคุณหมดสติไปเกือบสัปดาห์เลยนะสายตาของเซียวหลงอวีมองไปยังหลิวรูเยียนทั้งสองคนเมื่อครู่พวกเจ้าพูดว่าเย่ฟานเป็นอะไรไปกันแน่แล้วข้าถูกช่วยมาได้อย่างไรเมื่อได้ฟังหลิวรูเยียนกับซุนห้าวก็มองหน้ากันชั่วขณะหนึ่งไม่รู้ว่าจะพูดดีหรือไม่เขารู้ว่าคนทั้งสองกำลังคิดอะไรอยู่วางใจเถอะข้าจะไม่ทำให้ร่างกายของตัวเองมีปัญหาข้าควบคุมได้ดีพูดถึงขนาดนี้แล้วท่าทางของเขาเห็นได้ชัดว่าต้องการจะรู้ให้ได้ว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างหลิวรูเยียนค่อยๆเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เซียวหลงอวีฟังอาจารย์เย่ในที่สุดก็พยายามสุดชีวิตฆ่าเฮยโสได้หลังจากนั้นเขาก็หมดสติไปแล้วอาจารย์เย่ตอนนี้อยู่ที่ไหนหลิวรูเยียนแววตาหนักอึ้งมองดูเซียวหลงอวีในใจก็เห็นใจถึงแม้อาจารย์เย่จะรอดชีวิตมาได้แต่เพราะเขาใช้พลังร่างกายจนหมดสิ้นบวกกับผลกระทบจากก๊าซพิษตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลยหมอบอกว่าไม่รู้จะฟื้นขึ้นมาได้อีกหรือเปล่าเมื่อได้ฟังลมหายใจของเซียวหลงอวีก็หยุดชะงักในสมองพลันเกิดพายุโหมกระหน่ำเขาน่าจะรู้ตั้งนานแล้วคุณพาร่างกายที่บาดเจ็บมาช่วยเขาเผชิญหน้ากับคนสิบกว่าคนเพียงลำพังอาการบาดเจ็บย่อมหนักกว่าเขาแน่นอนเซียวหลงอวีหอบหายใจแรงพร้อมกันนั้นก็พลิกตัวจะลงจากเตียงข้าจะไปหาเขาเห็นดังนั้นหลิวรูเยียนก็รีบเข้ามาห้ามเขาทันทีกดเขาไว้บนเตียงเซียวหลงอวีพยายามดิ้นรนอย่างสุดชีวิตแต่ร่างกายที่บาดเจ็บไม่มีแรงเลยสักนิดอย่าห้ามข้า ข้าจะไปหาเขา เจ้าไม่เห็นเขาหรอก ซุนห้าวขมวดคิ้วแล้วพูดว่า เมื่อได้ฟังเซียวหลงอวีก็หยุดดิ้นรน ตอนนี้อาจารย์เย่ยังได้รับผลกระทบจากก๊าซพิษอยู่ เขาถูกแยกตัวไปอยู่ในห้องคนเดียวแล้ว ใครก็เข้าไปไม่ได้ เจ้าอยากจะพบเขาก็ต้องดูแลร่างกายตัวเองให้ดีเสียก่อน เซียวหลงอวีนั่งกลับไปบนเตียงเงียบๆ ขอโทษเขารู้ว่าซุนห้าวพูดถูก หลิวรูเยียนมองดูท่าทางที่เซียวหลงอวีเอาแต่ขมวดคิ้วไม่คลาย ถอนหายใจเบาๆ อาการของคุณก็เป็นสิ่งที่พวกเขาเป็นห่วงมาโดยตลอด แต่ช่วงนี้ก็ยังไม่มีอาการดีขึ้นเลย หมอบอกว่าร่างกายของเขาราวกับปลาที่ถูกจับขึ้นจากน้ำใกล้จะถึงจุดจบแล้ว แต่บางครั้งก็มีน้ำราดลงบนหัวเขาทำให้เขาไม่ตายแต่ก็ไม่หายดี เซียวหลงอวีขมวดคิ้วแน่น ในแววตามีความสับสนที่ไม่อาจคลี่คลาย ในใจของเขาตอนนี้ มีแต่ภาพสุดท้ายที่หมดสติไป ภาพที่คุณหญิงรับกระสุนแทนเขา เขาใช้มือกุมหน้าอก ในใจรู้สึกทั้งอบอุ่นและเจ็บปวด ทำไมเจ้าถึงโง่อย่างนี้ ซุนห้าวกับหลิวรู้เยียนมองเซียวหลงอวี ก็ไม่รู้จะปลอบใจเขาอย่างไรดี เสียงฝีเท้าดังทีๆ คนทั้งสามในห้องผู้ป่วยเงยหน้ามอง เซียวจ้านกัวใบหน้าเปี่ยมสุข เดินเข้ามาอย่างรีบร้อน ทันทีที่เขาเดินเข้าห้องผู้ป่วย ก็เห็นเซียวหลงอวีนั่งอยู่บนเตียงอย่างสงบ เซียวจ้านกัวใจเต้นแรงทันที เซียวอวี ซุนห้าวกับหลิวรู้เยียนมองดูภาพนี้ ค่อยๆลุกขึ้นยืน เดินออกจากห้องไปปล่อยให้คนทั้งสองอยู่ตามลำพัง ทันทีที่คนทั้งสองจากไป เซียวหลงอวีก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป กระโจนเข้ากอดเซียวจ้านกัวทันที ร้องไห้โฮพ่อคะ เย่ฟานจะเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนั้นเขายังรับกระสุนแทนหนูเลย เซียวหลงอวีที่เสียใจจนสุดขีด ต่อหน้าพ่อที่เธอไว้ใจที่สุด เปิดเผยความรู้สึกในใจออกมาทั้งหมด ตั้งแต่โตขึ้นมา เซียวหลงอวีก็ไม่ค่อยได้ร้องไห้อีกแล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการกระโจนเข้ากอดเซียวจ้านกัวแบบนี้ หัวใจของเซียวจ้านกัวสั่นสะท้านมือที่กอดเธอค่อยๆลูบหลังเธอ เขาไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่ฟังอย่างเงียบๆ เซียวหลงอวีระบายความในใจให้เขาฟัง เธอร้องไห้อยู่ในอ้อมกอดของเซียวจ้านกัวนานพอสมควร จึงควบคุมอารมณ์ได้แล้วผละออกจากอ้อมกอดของเขา เมื่อเห็นลูกสาวสุดที่รักเสียใจขนาดนี้ ขอบตาของเซียวจ้านกัวก็แดงก่ำขึ้นมาทันที เซียวหลงอวีที่ควบคุมอารมณ์ได้แล้ว ในตอนนี้กลับปลอบใจเซียวจ้านกัวพ่อคะ ไม่เป็นไรค่ะหนูเชื่อว่าหนูจะหายดี เขาก็ต้องหายดีเหมือนกันค่ะ พวกเขาคุยกันอีกนานพอสมควร อารมณ์ของเซียวหลงอวีดีขึ้นเรื่อยๆ เธอพูดหยอกล้อว่าพ่อคะ แม่รู้ไหมคะว่าหนูหมดสติไป พอพูดถึงเรื่องนี้ สีหน้าของเซียวจ้านกัวก็แข็งทื่อ เกือบจะไอออกมาแล้ว เขาจะกล้าให้เซียวหลง แม่ของอวีรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร ถ้าหากให้เขารู้ อย่าว่าแต่จะพลิกบ้านเลย หัวของเขาอาจจะถูกพลิกเปิดไปด้วย เมื่อเห็นพ่อตัวเองทำหน้ากระอักกระอ่วนแบบนั้น เซียวหลงอวีก็เข้าใจทันที หัวเราะคิกคัก เซียวจ้านกัวรู้ว่าลูกสาวกำลังหยอกล้อตัวเอง แต่เมื่อเห็นลูกสาวหัวเราะ เขาก็คิดว่าหยอกล้อก็หยอกล้อไปเถอะ อย่างน้อยก็ทำให้ลูกสาวตัวเองหัวเราะได้ งั้นพ่อไปทำงานก่อนนะ ลูกต้องดูแลตัวเองดีๆ นะ สองสามวันต่อมาซุนห้าวกับหลิวรูเยียนต่างก็มาดูแลเซียวหลงอวีส่วนเธอก็พยายามฟื้นฟูร่างกายของตัวเองมาโดยตลอดเพียงไม่กี่วันก็สามารถลงจากเตียงเดินได้แล้วหลังจากเริ่มกายภาพบำบัดแล้วเซียวหลงอวีก็รีบร้อนไปพบคุณทันทีมาถึงหน้าห้องกักกันของคุณเห็นคุณนอนอยู่บนเตียงร่างกายเต็มไปด้วยสายระยงระยางดวงตาของเขาก็แดงก่ำทันทีเขาไม่เคยเห็นคุณอ่อนแอขนาดนี้มาก่อนใบหน้าที่ซีดขาวราวกับจะแตกสลายได้เพียงสัมผัสหลิวรูเยียนกับซุนห้าวมองดูภาพนี้ต่างก็ถอนหายใจคุณนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยมาหนึ่งเดือนแล้วรู้สึกเหมือนฝันไปในฝันคุณดูเหมือนจะได้ยินเสียงของเซียวหลงอวีและพวกเขาแต่สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ก็คือคุณไม่สามารถตอบสนองอะไรได้เลยไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวหรือคำพูดคุณที่หลับไหลอยู่ได้ยินเสียงและการเรียกหาของเซียวหลงอวีมาโดยตลอดเสียงของเขาก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆผ่านไปอีกสัปดาห์แล้วทำไมคุณยังไม่ตื่นอีกข้าจำได้ว่าหมอบอกว่าเจ้ามีปฏิกิริยาตอบสนองแล้วใกล้จะตื่นแล้วนี่นาตอนนี้ร่างกายของคุณแทบจะทนไม่ไหวแล้วคุณได้ยินประโยคนี้รู้สึกได้ว่าร่างกายของตัวเองกำลังสูญเสียอะไรบางอย่างไปแต่คุณกลับไม่สามารถหยุดยั้งได้ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่คุณได้ยินเสียงของเซียวหลงอวีเจือสะอื้นคุณรีบตื่นขึ้นมาได้ไหมหมอบอกว่าคุณใกล้จะตายแล้วคุณตื่นสิขอร้องล่ะค่ะเสียงร้องตะโกนของเซียวหลงอวีนี้กระทบใจคุณอย่างจังคุณรู้สึกเหมือนห้องตัวเองสั่นสะเทือนจากนั้นก็ค่อยๆลอยสูงขึ้นไปยังที่แห่งหนึ่งดวงตาของคุณค่อยๆลืมขึ้นครั้งนี้สิ่งที่คุณเห็นไม่ใช่ความมืดมิดอีกต่อไปแต่เป็นเพดานสีขาวสว่างจ้าข้างๆคุณเซียวหลงอวีจับมือคุณสั่นเทาไม่หยุดเมื่อครู่หลังจากหมอตรวจร่างกายของคุณแล้วก็บอกกับเขาว่าร่างกายของคุณอย่างมากที่สุดก็ทนได้อีกสามวันถ้ายังไม่ตื่นอีกร่างกายที่ย่ำแย่ของคุณนี้ไม่มีทางที่จะหายดีและฟื้นขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์ดังนั้นเซียวหลงอวีจึงร้องตะโกนออกมาประโยคนั้นมือของคุณสั่นเทาขึ้นไปท่ามกลางสายตาที่ไม่อยากจะเชื่อของเขาค่อยๆเช็ดน้ำตาให้เขาในตอนนี้เซียวหลงอวีตกใจจนพูดอะไรไม่ออกเขาไม่คิดเลยว่าคุณจะฟื้นขึ้นมาแบบนี้ติ๊ง host ตื่นแล้วฟังก์ชันช่วยชีวิตสิ้นสุดลงในช่วงเวลานี้ชีวิตของคุณอาศัยระบบในการประคองไว้นี่คือสิ่งที่หมอไม่เข้าใจสาเหตุที่คุณยังมีชีวิตอยู่ได้ในสภาพการเช่นนี้คุณถอนหายใจเบาๆรู้สึกได้ว่าร่างกายของตัวเองอ่อนแอลงมากแค่ไหนตอนนี้คุณอาจจะแตกสลายได้เพียงสัมผัสโชคดีที่ยังมีระบบอยู่มิฉะนั้นหากเป็นคนอื่นในสถานการณ์เช่นนี้คงตายไปเป็นหมื่นครั้งแล้วคุณกำลังคิดอยู่ทันใดนั้นก็เห็นระบบส่งข้อความแจ้งเตือนมาอีกเนื่องจากร่างกายของ host เสียหายอย่างรุนแรงสมรรถภาพทางกายลดลงเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง เมื่อเห็นประโยคนี้ก็งงไปเลยรีบดูหน้าจอของตัวเองทันทีสถานการณ์นี้ทำให้คุณยิ้มอย่างขมขื่นดูเหมือนว่าการฝึกซ้อมทั้งหมดที่ผ่านมาจะสูญเปล่าในฐานะทหารหน่วยรบพิเศษคุณเข้าใจดีว่าขอเพียงมีชีวิตอยู่ทุกอย่างก็ยังมีความหวังตอนนี้คุณรอดชีวิตมาได้ก็ถือว่าดีแล้วสมรรถภาพทางกายมันเรื่องเล็กน้อยและคุณก็มั่นใจ ว่าจะสามารถฟื้นฟูสมรรถภาพทางกายของตัวเองกลับมาได้อีกครั้งคุณกำลังครุ่นคิดอยู่ในใจเซียวหลงอวีก็เดินเข้ามาพร้อมกับหมอรีบร้อนเข้ามาจากหน้าประตูหมอมาตรวจคุณข้างๆเตียงร่างกายของคุณในตอนนี้ราวกับพื้นดินในฤดูใบไม้ผลิเปล่งประกายชีวิตชีวาแตกต่างจากน้ำนิ่งเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิงก่อนหน้านี้ไม่ว่าพวกเขาจะป้อนสารอาหารให้คุณมากแค่ไหนฟังก์ชันต่างๆวิตามินต่างๆก็ยัดเข้าไปในร่างกายคุณแต่ก็ไม่มีประโยชน์เลยร่างกายของคุณยังคงค่อยๆเสื่อมถอยลงแต่ตอนนี้พอคุณตื่นขึ้นมาร่างกายของคุณกลับเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้วการค้นพบนี้ทำให้หมอตกใจมากสีหน้าของหมอทำให้เซียวหลงอวีเต็มไปด้วยความกังวลหมอครับเป็นอะไรไปครับร่างกายของเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับร่างกายของเขาไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่เพียงแต่ไม่มีปัญหากลับดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อได้ฟังคำนี้เซียวหลงอวีก็เปลี่ยนจากความกังวลเป็นความดีใจถึงแม้ร่างกายเขาจะฟื้นตัวเร็วมากแต่บาดแผลก่อนหน้านี้ไม่แน่ว่าอาจจะมีผลข้างเคียงช่วงนี้อย่าให้เขาเคลื่อนไหวอะไรมากหลังจากหมอสั่งเสร็จก็เดินออกจากห้องผู้ป่วยไประหว่างทางก็ยังคงพึมพำอย่างไม่เข้าใจว่าร่างกายของคนคนนี้มันเป็นอะไรกันแน่วะทำไมถึงฟื้นตัวได้เร็วขนาดนี้ถ้าไม่ใช่เพราะนี่เป็นคนที่ผู้บัญชาการทัพจัดมาให้เป็นการส่วนตัวข้าก็อยากจะขอผ่าตัดเขาดูสักหน่อยเอาเนื้อมาดูหน่อยสิว่ามันเป็นยังไงเซียวหลงอวีไม่ได้ยินคำพูดของหมอคุณได้ยินแล้วคุณเบิกตากว้างในใจด่าว่าให้ตายสิพวกนักวิทยาศาสตร์พวกนี้ในใจต้องมีปัญหาแน่ๆเว่ยกงสวินก็เป็นแบบนี้ในขณะนี้โหจือและคนอื่นๆก็มาถึงห้องผู้ป่วยเช่นกันเมื่อเห็นคุณที่ฟื้นขึ้นมาโหจือและคนอื่นๆก็ตื่นเต้นดีใจอย่างมากพวกเขามาอยู่ข้างๆคุณบางคนหน้าแดงก่ำบางคนในดวงตามีความดีใจที่เก็บไว้ไม่อยู่ผู้กองในที่สุดท่านก็ตื่นแล้วท่านรู้ไหมว่าท่านหมดสติไปนานแค่ไหนช่วงนี้พวกเราเป็นห่วงท่านมากโชคดีที่ท่านตื่นแล้วทุกคนต่างก็พูดคุยแสดงความห่วงใยคุณทำให้หัวใจของคุณอบอุ่นขึ้นมาเล็กน้อยโหจือหลังจากตื่นเต้นแล้วก็พลันซึมเศร้าลงเล็กน้อยผู้กองตื่นแล้วเมื่อไหร่ชางเฟิงจะหายดีสักทีนะโหจือเมื่อครู่เจ้าพูดอะไรชางเฟิงเป็นอะไรไปในใจของคุณค่อนข้างหนักอึ้งคุณจำได้แม่นยำว่าตอนที่ตรวจชางเฟิงไม่มีอะไรผิดปกติเป็นพิเศษอย่างน้อยชีวิตก็ไม่เป็นอันตรายคุณไม่มีทางดูผิดพลาดแน่นอนเมื่อได้ยินดังนั้นโหจือก็กัดฟันร่างกายของแมลงวันแตกละเอียดหลายแห่งซี่โครงก็หักไปหลายซี่คุณไม่ได้พูดอะไรมองโหจือด้วยสีหน้าเคร่งขรึมสถานการณ์นี้คุณย่อมรู้ดีอยู่แล้วตอนแรกคุณก็ตรวจพบแล้วแต่ปัญหานี้สำหรับเทคโนโลยีทางการแพทย์ของพวกเขาไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนักนี่แสดงว่าโหจือยังคงมีความลับปิดบังอยู่โหจือถูกสายตาของคุณมองจนหลบตาไปมาแต่ก็ยังคงไม่พูดอะไรต่อเห็นดังนั้นจวงหยงก็ถอนหายใจแต่ชางเฟิงตอนตกบันไดหัวกระแทกสมองกระทบกระเทือนบวกกับผลกระทบของก๊าซพิษต่อสมองทำให้เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้เองอีกต่อไปก็คือเจ้าชายนิทราเหวินเหยียนคุณสีหน้าเคร่งขรึมมีความเป็นไปได้ที่จะฟื้นตัวไหม เหวินเหยียนโหจือก้มหน้าส่ายหัวตามที่หมอในโรงพยาบาลบอกแทบจะไม่มีความเป็นไปได้ที่จะฟื้นตัวเห็นดังนั้นบรรยากาศระหว่างทุกคนก็พลันหนักอึ้งลงหลายคนถึงกับขอบตาแดงก่ำคิ้วของคุณขมวดลึกกว่าเดิมสถานการณ์ของชางเฟิงยากกว่าที่คุณคิดไว้หลังจากพักผ่อนหลายวันคุณรู้สึกว่าสมรรถภาพทางกายของตัวเองกำลังค่อยๆฟื้นตัวเมื่อมองดูสมรรถภาพทางกายของตัวเองบนหน้าจอ ศูนย์จุดสาม คุณเงียบเงียบถอนหายใจสมรรถภาพทางกายนี้ต่ำเกินไปจริงๆและตามความเร็วในการฟื้นตัวนี้และดูจากสถานการณ์ของอุปกรณ์เสริมแล้วคาดว่าสมรรถภาพทางกายของตัวเองอย่างมากที่สุดก็จะฟื้นตัวได้ถึง ศูนย์จุดเจ็ด คุณถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่งทำงานเปล่าประโยชน์จริงๆในขณะนั้นเองเซียวหลงอวีเดินเข้ามาจากนอกประตูเขาหัวเราะแล้วถามว่าตีอะไรข้าจะบอกเจ้าให้ตอนนี้เจ้ายังยิงเป้าไม่ได้นะเหวินเหยียนคุณยิ้มแล้วพูดว่าไปกันเถอะพวกเราไปดูชางเฟิงด้วยกันทั้งสองคนเดินไปด้วยกันเพิ่งจะเดินถึงหน้าประตูห้องผู้ป่วยของชางเฟิงคุณก็เริ่มหอบเล็กน้อยแล้วช่วงเวลานี้สภาพร่างกายของคุณดูเหมือนจะฟื้นตัวได้ดีมากเขาไม่คิดเลยว่าคุณแค่เดินไม่กี่ก้าวก็เริ่มหอบแล้วไม่เป็นไรแค่ไม่ได้เดินนานคุณรู้จักร่างกายตัวเองดีสภาพตอนนี้ถือว่าดีแล้วถ้าเป็นสองวันก่อนล่ะคุณอาจจะล้มลงกับพื้นหลังจากเดินได้ไม่กี่ก้าวเซียวหลงอวียังคงรู้สึกไม่วางใจอยากจะใช้มือพยุงคุณคุณปฏิเสธเขาคุณก็ไม่อยากให้คนอื่นในห้องพูดว่าทำไมถึงอ่อนแอขนาดนี้ใช่ไหมเมื่อได้ยินดังนั้นเซียวหลงอวีรู้ว่าคุณจงใจพูดแบบนี้เขากล่าวอย่างไม่วางใจว่าแต่ตอนนี้คุณหอบง่ายขนาดนี้คุณโบกมือแล้วเดินเข้าห้องผู้ป่วยไปเลยเทียบกับการหอบแล้วข้าไม่อยากให้คนอื่นพูดว่าข้าอ่อนแอมากกว่าด้วยความจนใจเซียวหลงอวีทำได้เพียงล้มเลิกความคิดนี้เดินตามคุณเข้าห้องผู้ป่วยไปเพิ่งเข้าห้องผู้ป่วยคุณกับเซียวหลงอวีก็เห็นโหวจือนั่งอยู่ข้างเตียงของชางเฟิงอาการของคุณแตกต่างจากเขาคุณไม่สามารถรับสารอาหารได้ร่างกายยิ่งอ่อนแอลงส่วนชางเฟิงคือเจ้าชายนิทราจริงๆจากการสังเกตของคุณชางเฟิงไม่มีสัญญาณบ่งชี้ถึงการมีชีวิตอยู่โดยสิ้นเชิงคุณมองปราดเดียวก็มองเห็นความรุนแรงของปัญหาของชางเฟิงในตอนนี้เรื่องนี้แม้แต่คุณในตอนนี้ก็ยังไม่มีทางแก้ไขได้โหจือเห็นคุณกำลังมองชางเฟิงผู้กองครับคุณดูสิครับชางเฟิงแบบนี้ยังมีทางรักษาไหมครับเขาคิดหาทางอื่นไม่ออกจริงๆทำได้เพียงหวังพึ่งผู้กองที่ตนเองไว้ใจที่สุดเซียวหลงอวีก็มองคุณด้วยสายตาคาดหวังเช่นกันท่ามกลางสายตาของคนทั้งสองคุณค่อยๆสายหน้าตอนนี้ยังไม่มีทางต่อไปก็ยังคงมีความหวังตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังมีความหวังคุณกับเซียวหลงอวีอยู่เป็นเพื่อนโหจือสักพักก็ออกจากห้องผู้ป่วยของชางเฟิงเซียวหลงอวีเดินไปตามทางอารมณ์ค่อนข้างหดหู่หลังจากเห็นสภาพของชางเฟิงจริงๆแล้วเขาจึงรู้ว่าอะไรเรียกว่าสิ้นหวังคุณก็ไม่รู้จะปลอบใจเขาอย่างไรดีเจ้าชายนิทราเดิมทีก็เป็นสถานการณ์ที่หวังลมๆแล้งๆที่สุดอยู่แล้วสองสามวันต่อมาด้วยความพยายามในการฟื้นฟูของคุณสมรรถภาพทางกายในที่สุดก็กลับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้คุณรู้สึกทึ่งมากให้ตายสิสมรรถภาพทางกาย ศูนย์จุดเศษนี่มันเพิ่มยากขนาดนี้เลยเหรอกายภาพบำบัดอย่างหนักหนาสาหัสก็เพิ่งจะเพิ่มได้แค่ ศูนย์จุดสอง แต่ในตอนนี้คุณ ในเรื่องการเดินไม่มีปัญหาใหญ่อะไรแล้ว จึงยื่นเรื่องขอออกจากโรงพยาบาลต่อผู้บังคับบัญชา กลับหน่วย เอส เซียวหลงอวีกลับมาที่ห้องผู้ป่วย เมื่อรู้ข่าวนี้ก็คัดค้านอย่างหนัก คุณไม่รู้หรือว่าตอนนี้ตัวเองเป็นอะไร ยังจะกลับหน่วย เอส อีก ข้าแค่กลับไปฟื้นฟูร่างกาย ไม่ได้บอกว่าจะกลับไปฝึกซ้อม สีหน้าของเซียวหลงอวีค่อยๆดีขึ้นเล็กน้อย แต่ถึงกระนั้น เซียวหลงอวีก็ยังไม่ค่อยเห็นด้วย เพราะเขารู้สึกว่าร่างกายของคุณ ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ ข้าอยู่ที่นี่ภาษาจะตายอยู่แล้ว ข้าแค่อยากจะกลับไปดูหน่วย เอส ตอนนี้คุณยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลดีกว่า สองวันก่อนคุณเดินไม่กี่ก้าวก็หอบแล้ว เขายังจำได้ ด้วยความจนใจคุณ จึงต้องพูดว่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลก่อน เซียวหลงอวีจึงวางใจเดินจากไป แต่ทันทีที่เซียวหลงอวีจากไป คุณก็รีบส่งใบสมัครให้เซียวจ้านกัวทันที เซียวจ้านกัวได้รับข่าว ก็รีบมาที่ห้องผู้ป่วยของคุณทันที เมื่อเห็นเซียวจ้านกัวที่ดูองอาจผึ่งผาย คุณดีใจมากพ่อตาครับรีบให้ผมกลับหน่วยเอสเถอะครับ ข้าอยู่ที่นี่ภาษาจะตายอยู่แล้ว ใบหน้าเคร่งขรึมของเซียวจ้านกัวขรึมลง เจ้าจะบ้าหรือไง เจ้าเพิ่งจะตื่นได้นานแค่ไหน พ่อตาครับผมไม่เป็นอะไรจริงๆ ถ้าไม่เชื่อท่านลองหาหมอมาตรวจดูสิครับ พูดจบ เซียวจ้านกัวก็หาหมอมาตรวจคุณจริงๆ หลังจากตรวจแล้ว หมอพยักหน้า กล่าวว่าร่างกายฟื้นตัวได้เกือบหมดแล้ว ความเร็วในการฟื้นตัวเร็วขนาดนี้หายากจริงๆ แต่ร่างกายยังคงอ่อนแอมาก อาจจะเป็นเพราะช่วงก่อนหน้านี้ ใช้พลังงานไปมากเกินไป ในตอนนี้เซียวจ้านกัวจึงพยักหน้า งั้นก็ให้เจ้ากลับหน่วย เอส แล้วกัน เพิ่งกลับถึงฐานทัพ คุณก็รู้สึกได้ถึงความแตกต่างทันที คนเยอะขึ้นมาก ต้องรู้ว่านี่คือหน่วย เอส ทำไมถึงมีคนเยอะขนาดนี้ คุณมองดูอย่างละเอียด พบว่าทหารที่นี่ไม่ว่าจะสวมแขนกล หรือสวมขาเทียมกล ก็เข้าใจทันที ที่นี่ล้วนเป็นอดีตทหารหน่วย เอส ที่ปลดประจำการไปแล้ว สมาชิกทีมกลับมารับราชการหลังจากติดตั้ง Exoskeleton แล้ว เบื้องบนอนุมัติโดยสมบูรณ์แล้ว Exoskeleton เทียบเท่ากับแขนขาเดิม มีคนเห็นเซียวหลงอวี รีบเดินเข้ามาเอ่ยปากว่าผู้กองเซียว นี่มาจากไหนครับ เซียวหลงอวีมีชื่อเสียงมากในหน่วย เอส ท้ายที่สุดแล้วทหารหน่วยรบพิเศษหญิง ก็สามารถเป็นหัวหน้าหมู่ได้ ย่อมเป็นที่น่าประทับใจอยู่แล้ว พาคนมาเยี่ยมชม วรรณกรรม ทหารหน่วยรบพิเศษ รอบๆขมวดคิ้วทันที นี่คือหน่วย เอส ทำไมยังมีคนมาเยี่ยมชมอีก คุณเห็นสีหน้าของคนอื่นๆ มองเซียวหลงอวีอย่างจนใจ ตอนนั้นเขากำลังหาเรื่องให้คุณอยู่ เซียวหลงอวีมองเข้าไปในดวงตา ใช่ข้ามาเยี่ยมชม เขาบอกว่าอยากจะมาดูหน่วย เอส ประโยคนี้ดังขึ้น สายตาของคนรอบข้างก็พลันเปลี่ยนเป็นไม่ต้อนรับ ปกติแล้วคนที่มาเยี่ยมชมแบบนี้มักจะอาศัยเส้นสาย